ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
แค่เคยรู้จักกันเฉยๆนานแล้วครับตั้งนานแล้ว
สนิทกันไหมครับ
ก็ไม่ถึงขนาดสนิทมากแต่ก็เคยคุยกันเคยรู้จักกันในงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือรู้จักกันได้ยังไงคะ
รู้จักกันในงานไอตี 10มาฮะตั้งนานแล้วตอนที่ไปเลี้ยงอาหารเด็ก ตอนปีใหม่อะไรเงี้ย
ได้มีการพูดคุยกันบ่อยไหมครับ
ไม่มากครับไม่บ่อยมากในไลน์ในอะไรบ้าง
แปลว่าทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันอยู่ใช่ไหม
ไม่ตอนนี้ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนานแล้วไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้วครับ
งงไหมคะว่าทำไมข่าวออกมาว่ากิ๊กกัน
ไม่งงนะครับ ก็เราเคยคุยกันก็น่าจะมีข่าวก็ไม่เห็นแปลก
คุยกัน
คุยกันในแบบไหนคุยกันแบบไหนคุยกันเป็นพี่น้องปกติไม่ได้อะไรเลยครับผม
จีบหรือเปล่า
ไม่ได้จีบครับผม
แต่ในข่าวบอกว่ามันเหมือนคุยกันแล้วมีอะไรกันมากกว่านั้นอีกนะ
จริงหรือเปล่า ไม่ครับไม่มี
มากกว่าการคุยกัน
อ๋อมันจะมากกว่าการคุยมันทำนั่ง กินข้าวกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มีไหมอ๋อไม่ครับไม่
เคยไปกินข้าวกัน
ไม่ครับไม่เคยครับไม่เคยไป2 ต่อ 2ครับ
เราบอกว่าเขามาว่าโป๊อะขับรถไปส่งกระแตเลย
โอ้ยหรือเปล่า เหรอ นักข่าวนี่โอ้โหอินมากอินกับผมเลยก็ไม่หรอกครับไม่เคยขับรถไปส่งครับเขาก็มีรถของเขานี่ใช่ไหม ก็เซ็กซี่นะก็น่ารักดีครับน่ารักดีน้องก็นิสัยดีครับก็น่ารักดี
ทำไมถึงตอนนี้ไม่ได้คุย
คล้ายๆไหน กล้องจับมาหน่อยดิ
เออ
ทำไมตอนนี้ถึงขาดการติดต่อกันไปแล้วยังไง
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่ได้คุยกันมันก็หายกันไปเองอะครับน้องก็คงงานเยอะมาคอนเสิร์ตเยอะ ตอนนู้นนะฮะตอนที่เคยคุยตอนนู้นก็น้องเขาบอกเขาไปออกงานคอนเสิร์ตเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้
ตอนนั้นถ้ามีการสานต่อก็คืออาจจะเป็นมากกว่าพี่น้อง
ก็อาจจะเป็นไปได้มั้งแต่ไม่ได้สานต่อ
เราพอจะทราบไหมครับว่าช่วงนี้เขามีข่าวอะไรเงี้ยเรารู้ไหมครับ
เห็นครับก็เห็นข่าวอยู่ก็อยากให้น้องเขาก็ดูแลตัวเองหน่อยอะไรเงี้ย
มีไลน์ไปให้กำลังใจ
ไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยคุยกันเลย
เนี่ยเพราะกลัวเขางัดหลักฐานออกมาโชว์
น่ากลัวทุกคนถามด้วยแหละ ไม่ไม่ได้กลัวอะไร ก็ไม่ได้กลัวอะไร มันเป็นจังหวะชีวิตมากกว่า มันก็ เนื้อคนเราไม่เลิกคุยกันบางทีก็อาจจะต้องเลิกกันหรือแยกกันด้วยวิธีอื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน
แต่เราก็ยอมรับว่าตอนนั้นเราเคยจีบเขา
ไม่ได้จีบไม่จีบแค่คุยกันเฉยๆ
แล้ว
พี่น้องกัน
คุยกันแบบนี้มีถ่ายรูปคู่อะไรอย่าง
ไม่มีไม่เคยไม่เคยไม่เคยนั่นไม่ค่อยได้เจอไม่เคยได้เจอเลย
นี้
หวานจะมีหลักฐานอะไรตาม
ไม่หวั่นครับไม่หวั่น
เออ ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไร
เกินเลยกับกระแตเนาะ
ไม่มี เลยอะไร
อีกข่าวหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับ ไปชอบใครอีกหรือเปล่าอ๋อ
ใช่มีข่าวว่าโป๊บอย่างสื่ออีกแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อเห็นแล้วแหละในข่าวเห็นในหนังสือ ก็งงอยู่นะก็คุยกันแบบยังตลกยังขำกันอยู่เลยนะ ก็ไม่งงแล้วเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
เออ
อยากจะเขียนอะไรเขียนเลยเต็มที่
แล้วเหวี่ยงจริง
ไม่เหวี่ยงจริงไม่เคยเหวี่ยงผมไม่เคยเหวี่ยงเลยนะ
ชินไหมที่โดนอันนี้มันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน2-3 ครั้งแล้ว
ชินแล้วชินแล้วชินแล้วครับชินแล้วครับ
จะโดนข่าวเหวี่ยงสื่อค่อนข้างบ่อย
ไม่จริงหรอกครับ บางทีก็เราก็พูดปกติบางทีก็พูดตลกด้วยซ้ำแต่ก็เขาก็เขียนนะอาจจะให้มันน่าสนใจมั้ง
ทางผู้ใหญ่ได้มีถามอะไรอย่างงี้กับ
ไม่มีครับทางผู้ใหญ่ไม่เคยสนใจเรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง หรือมันไม่ใช่เรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบข่าวซุบซิบข่าวก็คนก็น่าสนใจดีเป็นจริงไม่จริงเดี๋ยวมันก็หายไปเองอะครับเพราะเราไม่ได้ทำแบบนั้น
หรือว่าจะต้องมีการปรับตัว
เออวางตัวอะไรยังไง
วางตัวใหม่หรือเปล่า
ไม่ครับก็ไม่เคยคิดจะปรับตัวอะไรนะครับ ก็เราก็เป็นแบบนี้ครับ เราไม่เคยทำร้ายใครแล้วเราก็เนอะเราก็เป็น จริง ๆ ผมก็คุยแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ก็แล้วแต่มุมมองของนักข่าว บางคนก็อาจจะเขียนอีกแบบนึง
คนบอกว่าเป็นเพราะเราโดนดันเป็นพระเอก
ก็เลยโดนว่าเลย อ๋อ ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ายังไง
ก็อาจจะเป็นบุคลิกของเราแหละที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นบุคลิกของผมแบบนี้กวนๆนิ่งๆไปเรื่อยครับผม
โอเค ร้อนด้วย
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว